สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับกุ้งที่ดินสวยเงินผ่อนค่ะ รับรองนะคะว่าทันแน่นอนค่ะ กับคลอง14 ค่ะ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ วันที่ 29 นี้ เราทำเสร็จแน่นอนค่ะ ทันแน่นอนเพราะตอนนี้รถกำลังเข้าเลยค่ะกำลังปรับสภาพถนนพื้นที่ เตรียมพร้อมรับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่จะเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของที่ดินพรีเมียมแนวสวนเกษตรนี้นะคะ ซึ่งเดินทางก็สะดวกสบายสาธารณูปโภคก็ครบครันนะคะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ 2 กิโลเองค่ะ และที่ดินตรงนี้นะคะ ก็ยังใกล้กับโรงพยาบาล และเซนต์เทเรซาด้วยนะคะ และที่สำคัญปากซอยนะคะ มีร้านกาแฟที่สวยน่ารัก กาแฟอร่อย มีขนม และก็มีอาหารให้ทานด้วยนะคะ ตอนนี้กุ้งกำลังพาชมพื้นที่นะคะ ของเรานะคะ สดๆร้อนๆหน้าแปลงเลยค่ะ ว่าสวยงามขนาดไหน ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ รีบเข้ากลุ่มลิงก์นะคะ ที่ดินสดผ่อนบายกุ้งค่ะ แล้วพบกันวันที่ 29 พฤษภาคมนี้แน่นอนค่ะ